สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่น DVD ยี่ห้อ Pioneer นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ PIONEER DVD Player DV-310 นะครับคุณผู้ชมครับมาดูชื่อรุ่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ PIONEER DVD Player DV-310 นะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องนะครับ สินค้ามือ 2 มาพร้อมรีโมทแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ ตัวนี้ มีช่องเสียบ USB ได้ด้วยนะครับ เสียบ USB ฟังเพลง MP3 แล้วก็มีรีโมทของแท้มาเลยนะครับ มีปุ่มสลับโหมดระหว่างUSB กับ DVD ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มสลับโหมดนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม power on เปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้รองรับระบบเสียง DTS นะครับคุณผู้ชมครับ Digital Theater System เลยนะครับ แล้วก็เป็น Dolby Digital นะครับ อันนี้ปุ่ม next นะครับกรอเดินหน้าถอยหลังนั่นเองนะครับ ปุ่ม stop ปุ่ม play ปุ่ม stop แล้วก็ ปุ่ม pause หยุดชั่วคราวแล้วก็ปุ่ม play นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสลับโหมดนะครับ ระหว่าง DVD กับ USB เมื่อเราเสียบ USB เราก็กดปุ่มนี้หรือจะกดในรีโมทก็ได้ นี่ช่องเสียบ USB นะครับ ตรงนี้มี ลูกศรซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างมีปุ่ม Enter เหมือนรีโมทเลยนะครับ กรณีที่เราไม่มีรีโมทเราสามารถ เข้าที่ Home Menu แล้วก็เซตเครื่องได้เลยนะครับ ลูกศรขวาซ้ายบนล่างแล้วก็ Enter มีปุ่ม Return เหมือนรีโมทเลย ปุ่มบริเวณนี้จะใช้เซตเครื่องนะครับ set up เครื่องใช้แทนรีโมทได้เลยนะครับ ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ หรือ ถ้าเราสะดวกมีรีโมทเราก็ใช้รีโมท กรณีที่ใครทำรีโมทหายก็เซตเครื่องในนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเล่น DVD Pioneer รุ่น DV310 นะครับ PIONEER DVD Player DV-310 นะครับคุณผู้ชมครับมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ มีมาให้อย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหลืองแดงขาวนะครับ เหลืองแดงขาวก็คือช่องต่อวิดีโอหรือ AV แล้วก็เสียงซ้ายขวานะครับ ขาวแดงแล้วก็เหลืองก็วิดีโอ 1 เส้นนะครับ แล้วก็ช่องต่อ component นะครับ component ให้แม่สี 3 สีเลยนะครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็ช่องต่อ optical นะครับ กับช่องต่อ coaxial แล้วก็ S video นะครับแหมให้ดิจิตอลมาหลายช่องเลย โดยเฉพาะช่องต่อ Optical นะครับ ถอดรหัสเสียงสัญญาณ DTS 5.1 ออกตรงนั้นได้เลย หรือจะต่อ Coaxial ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับสัญญาณเสียงนะครับ ในส่วนของสัญญาณภาพถ้าจะเอาภาพให้ชัดที่สุดนะครับ แนะนำให้ใช้สาย Component นะครับ สายที่มันมีช่อง 3 แม่สีเลยก็คือสีเขียว สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ 3 แม่สีเลยจะให้สีละเอียดคมชัดกว่าเส้นเหลืองๆเส้นเดียวแบบนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับ ใช้รีโมทเปิดเครื่องขึ้นมาทดสอบกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ มีคำว่า Welcome ขึ้นมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อันแรกที่ผมจะทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับผมจะเสียบ USB เลยนะครับแล้วก็ฟังเพลง MP3 นะครับเสียบเข้าไปนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปนะครับให้เรากดที่รีโมทนะครับปุ่มสลับโหมดระหว่าง DVD USB ตรงนี้หรือจะกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับต้องสลับโหมดให้มันก่อนนะครับ สลับโหมดนะครับปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมาคำว่า USB โหมดนะครับแล้วมีไฟกระพริบกระพริบตรงนี้นะครับ เมื่อมาแล้วนะครับก็จะมีเมนูที่หน้าจอมาให้เราเลื่อนลงมาที่คำว่า MP3 นะครับแล้วก็กด play ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผมให้ฟังไม่นานนะครับมันจะติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมครับ เสียงดีมากๆนะครับเครื่องเล่น DVD Pioneer ดูครับ อันนี้ขนาดลำโพงในทีวีจอเล็กๆแบบนี้นะครับโอ้เสียงแรงมากครับ เทียบกับยี่ห้ออื่นๆไม่ว่าจะเป็นบูเลหรืออะไรก็ตามเสียงจะเบามากๆนะครับแต่ตัวนี้เสียงพลังเปล่งออกมานี่มีเขาเรียกว่ามีมิติมากๆนะครับสัญญาณเสียงของเครื่องเล่น DVD Pioneer นะครับ เครื่องอ่านแผ่นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับใช้ยี่ห้อ Pioneer ไปเลยนะครับ เอาละครับพอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมจะสลับโหมดกลับขึ้นมาที่DVD นะครับปึ๊บมันก็จะมาที่ DVD นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเครื่องเล่นแผ่นเครื่องอ่านแผ่นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับให้เล่นไปเถอะครับยี่ห้อ Pioneer ครับ การปล่อยสัญญาณเสียงออกมานี้คมกริบแล้วก็มีมิติมากๆนะครับ โดยเฉพาะในการฟังเพลงนะครับสุดยอดของเขาเลยครับ Pioneer นะครับ มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการ ใส่แผ่นนะครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่านได้ทดสอบกันแผ่นเพลง CD Audio นะครับคุณผู้ชมครับ กดจากรีโมทก็ได้กดจากตัวเครื่องก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้สภาพสวยมากๆครับคุณผู้ชมครับ Pioneer ตัวนี้ที่สำคัญมี USB สำหรับเสียบฟังเพลง MP3 ด้วยนะครับหรือเป็นไฟล์ MP4 ก็ได้เช่นกัน กด play ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ให้ฟังได้ไม่นานนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากจะติดลิขสิทธิ์ ดูครับพลังเสียงโอ้โหมีมิติจริงๆครับเสียงกีตาร์นี่เพราะเลยครับ แต่เน็กไปก่อนเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ เน็กไป โอ้สุดยอดครับฟังเพลงนี้สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Pioneer ครับคุณผู้ชมครับ อาการเอาไปต่อฟังเพลงนี้ ไม่ผิดหวังครับ เอาแล้วนะครับเพลง เดี๋ยวเราจะมาทดสอบแผ่นต่อไปนะครับก็จะเป็นแผ่น MP3 นะครับคุณผู้ชมครับมาฟังแผ่น MP3 กันเลยฟังเพลง MP3 จากแผ่นนะครับคุณผู้ชม มีมิติมากจริงๆครับการฟังเพลงนะครับโอ้โหดูหนังฟังเพลงนี้ เครื่องเล่นแผ่นนี้ต้องโซนี่เลยขออภัยต้อง Pioneer เลยครับผมแนะนำโดยเฉพาะตัวที่ผมรีวิวอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมแนะนำทุกท่านเลยครับคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดูครับ เสียงมีมิติมากๆครับ ผมกด next นะครับ ดูครับเสียงมีมิติเลยครับ ขนาดฟังเบาๆนะครับ ขนาดเป็นจอมอนิเตอร์เล็กๆนะครับคุณผู้ชมลำโพงเล็กๆตามที่ผมรีวิวมาเนี่ย การฟังเพลงเนี่ย Pioneer นี้สุดยอดแล้วครับ ต่อไปเป็น VCD นะครับคุณผู้ชมครับแผ่น VCD ครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ สุดยอดมากๆครับการอ่านแผ่นนี้ ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับ กด play ให้มันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านแผ่นนะครับอ่านแผ่นหนังหรือเพลงนะครับสุดยอดอยู่แล้วครับ Pioneer ครับ
ว่าไง เดี๋ยวต้องพูด รู้มาฉันได้ไง จับแกติดคุกกัน
สุดยอดจริงๆครับนี่คือ Pioneer DVD Player DV-310 นะครับคุณผู้ชมครับเครื่องเล่น
แกออกมาแล้วนี่ ฉันอยู่โรงงานนั้น
DVD Pioneer นะครับรุ่น DV-310 ครับอ่านแผ่นได้ดีเยี่ยมเลยครับต้องบอกว่าดีเยี่ยมครับ
แกต้องการอะไร ฉันอยู่กับตำรวจ
ดูครับภาพนี่ขนาด
มีข้อเสนอให้
VCD ยังคมชัดขนาดนี้นะครับ
แกจะส่งแค่โทรไป
แม่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
ดูสิหรือยังไงวะ ตามแผน
เดี๋ยวจะลองแผ่นDVD นะครับทีนี้ โอ้โหการอ่านแผ่นนี้ประทับใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับในการอ่านแผ่นสำหรับเครื่องเล่นDVD Pioneer นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดของจริงเลยครับค่ำคืนนี้ครับ Sisaket Channel นะครับนำสิ่งดีๆนำของดีๆมานำเสนอขายให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับแฟน FC ทางช่อง Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับการอ่านแผ่น ฟึบฟับฟึบฟับเลยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับที่สำคัญนะครับตัวนี้มีช่องเสียบ USB ครับมีรีโมทของแท้มีปุ่มสลับโหมดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แหม่มันสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นำของดีๆนะครับของ ความบันเทิงนะครับดีๆภายในครอบครัวนะครับมาฝากทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับ ผมจะกดเล่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้ก็สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับอ่านแผ่นก๊อปได้มีระบบ Dolby Digital นะครับแล้วก็ DTS นะครับถอดรหัสเสียง DTS หรือว่า Dolby Digital ผ่านทางช่อง Optical แล้วก็ช่อง Coaxial นะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของสัญญาณภาพนะครับก็มีทั้ง AV เหลืองแดงขาวแล้วก็เส้นสีเหลืองแล้วก็ S-Video นะครับคุณผู้ชมครับ แหม่มันสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องนี้ สำหรับเครื่องเล่น DVD Pioneer DV-310 ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 2,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ